สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน จอยก็มาถึงอังกฤษแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ จอยก็จะเอาของที่จอยขนมาได้และจอยส่งมาด้วยเนาะ อันนี้คือจอยส่งไปรษณีย์มานะเพื่อนๆนะ ก็ว่าของที่จอยขนมา น้ำหนักได้ 35 กิโล แล้วจอยก็ฝากใส่กระเป๋าเดินทางแม่ย่ามาก่อนด้วยนะเพื่อนๆเนาะ อันนี้คือส่งไปรษณีย์มานี่ประมาณ 6 กิโลกว่าๆจ้ะนะ จอยก็ภายในหนึ่งอาทิตย์จอยก็ได้รับค่าส่งประมาณ 4,500จ้ะนะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจอยจะให้ดูจ้ะว่าจอยได้อะไรมาบ้างเพื่อนๆ เพราะว่าเห็นจอยซื้อมาเยอะๆเนี่ย หนึ่งญาติพี่น้องแอนดี้เยอะนะเพื่อนๆนะ พี่สาวแอนดี้ แล้วก็น้าสาวแม่ย่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เพื่อนแอนดี้ด้วยนะ ของพวกนี้จอยจะซื้อมาฝากญาติพี่น้องของแอนดี้จ้ะ แล้วก็อันนี้คือพี่แอนดี้เขาอยากกิน ลูกสาวจอยเขาอยากกิน จอยก็เลยซื้อมะม่วงมาทำข้าวเหนียวมูนมะม่วงให้เขาจ้ะ เพราะว่าเขาเห็นจอยกินไง ไปถ่ายรูปตัวที่ว่าจอยกินกับย่าเนาะ แล้วส่งมาให้เขาดู เขาอยากกินจ้ะ จอยก็เลยซื้อมาทำให้สามีกับลูกนะ จอยจะให้ดูจ้ะว่ามีอะไรบ้างนะเพื่อนๆเอ้ย มันเยอะนะ อันนี้ก็คือ อันนี้แจ่วบองจ้ะนะ แบบผัดสุกแล้วจ้ะนะ จอยสั่ง จอยฝากย่าจอยเอามาก่อนนะเพื่อนๆนะ ย่าจอยเข้าไปเมืองไทย 1 อาทิตย์เนาะ จอยไปอยู่ 2 อาทิตย์ ทีนี้จอยเลยฝากแม่ย่ามาก่อนสามถุงจ้ะ อันนี้ก็คือปลาร้าผัดสุกแบบโบราณนะ ที่อยุธยาตลาดกลางนะ ตลาดกลางที่อยุธยา อันนี้ที่อยุธยา แล้วก็อันนี้ก็ที่อยุธยาจ้ะ อันนี้ก็ที่อยุธยาที่ฝากย่ามาก่อนเนาะ อันนี้จอยขนมาเองจ้ะ อันนี้ก็แบบแจ่วบองแบบผัดสุกหมด เราจะชอบกินแจ่วบองไงเพื่อนๆ ปลาร้าสับเนี่ยคือแบบอยากกินไงนะ อันนี้ก็จอยขนมาเองเนี่ย อันนี้ขนมาเองแจ่วบองจ้ะ อันนี้ก็ขนมาเองแจ่วบอง หาที่แบบว่าแบบอันไหนที่แบบอร่อยอร่อยหายากนะเพื่อนๆนะ อันนี้ขนมาเอง อันนี้ฝากย่าขนมาก่อนจ้ะ นี่แบบนี้ แพ็คอย่างดีแล้วก็ให้ย่าเอามาก่อน ย่าไป 1 อาทิตย์ ย่ามีกระเป๋าว่างก็เลยใส่มาเนาะ แล้วอันนี้จอยก็ฝากย่ามาก่อนจ้ะ มะขามเปียกที่นี่มันค่อนข้างจะแพงจ้ะ จอยก็เลยซื้อเอามาไว้จ้ะ เพราะว่าจอยเป็นคนชอบทำอาหารไงเพื่อนๆ จอยก็เลยซื้อมะขามเปียกมาด้วย ฝากย่ามา ส่วนอันนี้คือไตปลาแห้งเนาะเพื่อนๆนะ ไตปลาแห้ง อันนี้ น้องเล็กเนาะ น้องเล็กที่อยู่อังกฤษเนี่ยแหละจ้ะนะ เขาให้น้องสาวเขาซื้อมาให้จอยจ้ะ ไตปลาแห้ง เห็นจอยอยากกินไตปลาแห้งเขาก็เลยซื้อมาฝากจอยจ้ะนี่ ไตปลาแห้งพร้อมทานสองถุง แล้วก็อันนี้ก็คือแกงกะทิ เอ้ย เขาเรียกอะไรนะ พริกแกงกะทิ ทำน้ำยากะทิของปักษ์ใต้จ้ะนะ คิดว่านะ เนี่ยจ้ะ จอยก็น้องเขาก็ซื้อมาให้สองถุงนะ แล้วก็ ดุกล้าจ้ะปลาดุกล้า ก็ได้มาประมาณหกตัวจ้ะ อันนี้จอยก็อยากกิน อันนี้น้องเล็กเขาก็ให้น้องสาวเขาเอามาให้จอยจ้ะ ที่โรงแรมเลยเอามาให้ที่โรงแรมแล้วก็สตอ น้องก็ยกฝักสตอมาหมดนะเพื่อนๆแล้วจอยเลยมาแกะจ้ะจอยก็มาแกะเป็นเมล็ดอย่างนี้เนาะเพื่อนๆนะ แกะเป็นเมล็ดใครเมล็ดมัน แต่ว่าไม่เอาเปลือกหุ้มออกนะเห็นดำๆทำไมไม่สีเขียว คือจอยไม่อยากให้มันดำเพื่อนๆจอยก็เลยจะใส่จะแกะไอ้ตรงที่ห่อไอ้หุ้มเม็ดเขาไม่เอาออกจ้ะให้เขาคุมเอาไว้อย่างนี้พอจะกินเราค่อยมาลอกออกทีหลังเนาะอันนี้ก็สตอจ้ะแล้วจอยก็ซื้อพริกไทยฝากย่ามาก่อน อันนี้ก็คือปลาแห้งแต่เพื่อนๆอันนี้ปลาแห้งเนาะจอยซื้อมานี่ปลาแห้งปลาแห้งซื้อมาจากปากช่องจ้ะส่วนนี้ก็ผ้าเย็นจ้ะเพื่อนๆผ้าเย็น ซื้อเอาไว้ใช้ที่โรงแรมมันร้อนจัดใช่ไหมทีนี้จอยใช้ไม่หมดจอยก็เลยขนมาที่อังกฤษจ้ะเพราะว่าเอามาใช้ที่อังกฤษมีประโยชน์ตอนเดิน อันนี้ขนมตัวนี้จะเอาไปฝากญาติพี่น้องแอนดี้เนาะอันนี้ซื้อที่สนามบินจ้ะตอนจอยวันที่จอยบินจอยก็ซื้อในสนามบินมันค่อนข้างจะราคาก็สูงอยู่เนาะธรรมดาเนาะจอยก็จะซื้อเอาไปฝากญาติแอนดี้น้าสาวแอนดี้พี่สาวแอนดี้จ้ะอันนี้คุกกี้สิงคโปร์จ้ะนะ อันนี้ก็ไส้สับปะรด อันนี้คือเอาไว้ให้ญาติผู้ใหญ่จ้ะแล้วก็จะมีจ้ะ <laughs> อันนี้ก็ขนมาเองนะ อันนี้ขนมาเองก๋วยเตี๋ยวเรือรสจ้ะนะจอยก็ซื้อมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยเพื่อนๆนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือรสนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเอาแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือรสรสไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือจ้ะนะ ได้มาหกซองจ้ะนี่แล้วก็วางก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อขอโทษทีอันนี้ก็เฉาก๊วยจ้ะไม่ใช่เฉาก๊วยเพื่อนๆเอ้ยดอกเก๊กฮวย ซื้อมาจากเซเว่นจ้ะเนี่ยจอยก็จะเอาไว้ชงดื่มช่วงหน้าร้อนจ้ะนะเพราะว่าย่าจอยเขาซื้อได้แล้วแต่ของจอยจอยจะไปหาเหมือนย่าจอยมันไม่มีเพื่อนๆแล้วอันนี้ก็ซื้อจากเซเว่นนะเซเว่นนี่มะพร้าวแก้วจ้ะพวกมะพร้าวแก้วเนี่ยจอยก็ขนขึ้นเครื่องมาจ้ะนะใส่กระเป๋าเดินทางขึ้นเครื่องมาเนี่ยนี่มะพร้าวแก้วเดี๋ยวร่วงเด้อนี่ก็เผือกอบเนยจ้ะนี่โต๊ะจอยมันไม่ใหญ่เพื่อนๆนะอันนี้เผือกอบเนยเนี่ยเผือกอบเนยเดี๋ยวอันไหนที่ว่าจอยรีวิวเสร็จแล้วจอยจะขนไว้ด้านหลังนะเพื่อนๆนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันจะเยอะแล้วก็ อันนี้จอยซื้อจากสยามพารากอน นะ ฝอยทองอบจ้ะนะ อันนี้ซื้อมากินเอง อันนี้พี่ยุจ้ะ อันนี้ของพี่ยุเนาะ พี่ยุบอกว่า หยิบอะไรได้ก็หยิบจอยก็เลยเอามาให้พี่ทรายอันนึง ของจอยอันนึงจ้ะฝอยทอง อันนี้ของพี่ยุนะเพื่อนๆ เอามาให้พี่ทรายด้วย แล้วก็ เป็นพวกขนมจ้ะนี่ ขนมซื้อจากเซเว่นแบบ ปลาเส้นจ้ะ นะปลาเส้น นี่ก็ปลาเส้น อันนี้จอยซื้อมาว่ามาไว้ คือซื้อมาเยอะๆจะจอยจะส่งมาให้น้องน้องไม้ด้วยจ้ะน้องไม้อยู่ลอนดอนเนาะ เนี่ยจ้ะ แล้วก็ญาติเยอะด้วยจ้ะที่เห็นเยอะๆเนี่ย ซื้อมาฝากญาติพี่น้องด้วย นี่ปลาเส้น ปลาเต่าทอง ซื้อที่นี่ก็แพงเนาะซื้อที่กลับไปก็ขนได้มาอะไรมาก็เอามามันเบาไงเพื่อนๆเราก็ซื้อขนมาจ้ะเนี่ย อันนี้คล้ายๆป๊อกกี้จ้ะนะนี่คล้ายๆป๊อกกี้ แต่มันไม่ใช่ป๊อกกี้นะอันจอยซื้อในสนามบินอันนี้ มันจะเป็นพวกมีรสลาบอะจ้ะรสต้มยำกุ้งรสแกงเขียวหวานอะไรเงี้ย มันจะออกรสเผ็ดนะเพื่อนๆนะจอยเอากล่องเขาโยนทิ้งตอนซื้อเสร็จจอยก็เอากล่องโยนทิ้งที่สนามบินจอยก็จะขนแต่ตัวขนมมาจ้ะเพราะว่าลูกจอยชอบแอนดี้ก็ชอบอย่างนี้ไงจอยก็เลยซื้อมานะ อันไหนที่แบบลูกผัวกินก็ขนมาจ้ะส่วนใหญ่ก็จะขนมขบเคี้ยว แล้วก็ปลาหมึกจ้ะอันนี้ก็ซื้ออันนี้ก็ขนมาเอง นี่ ปลาหมึก นะปลาหมึก พวกบรรดาปลาหมึกที่ว่าพร้อมกินนะจ๊ะนะมีรสเผ็ด แล้วก็ปลาหมึกแบบว่า อันนี้ปลาหมึกอบแห้งแบบรสเผ็ดจ้ะซื้อมาจากเซเว่นจ้ะพวกนี้ อย่างเงี้ยเดี๋ยวจอยวางตรงนี้ก่อนเลยเพื่อนๆเอ้ย ด้านหลังเนี่ย ด้านหลัง กองกองตรงนี้นะเอาไปเรียงไว้ด้านหลังแล้วเพื่อนๆเยอะ แล้วอันนี้ที่ไปได้ที่หอบมามันหนักก็ได้ ปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้าที่ว่าจอยชอบกินอ่ะของ ไอ้แซบอินเตอร์จ้ะนะจอยก็ขนใส่สูตรเก๊มา9 ขวดจ้ะนะ ซื้อมาตุนเอาไว้เพราะหาซื้อยากจ้ะเนี่ย จอยก็ได้มาจอยก็วิธีแพ็คของจอยจอยจะแพ็คอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ มัด ใส่ถุงหลายๆชั้นแล้วก็มัดหนังยางอย่างเงี้ยจ้ะนะ แล้วก็ยาแก้อักเสบจ้ะจอยซื้อมาไว้ นะยาถ่ายพยาธิ <laughs> ซื้อมาทิ้งไว้นะบรรดายานี่ก็ยาดม แล้วก็ยาแก้กรดไหลย้อนจ้ะเนี่ยอะไรเขาเรียกอะไรเนี่ยแอร์เอ็กเนี่ยนะ จอยก็ซื้อมา อันไหนที่แบบจำเป็นอ่ะ อันนี้ยาแอนตาซินด้วยจ้ะนะ แล้วก็เกลือแร่ เกลือแร่ แล้วก็ครีมหมักผมที่จอยทำผมแล้วเขาไอ้ทรีทเมนต์อะเพื่อนๆ ก็เอามากระปุกหนึ่งกระปุกละ300กว่าบาทเกือบ400แป้งเย็นจ้ะ นี่ แป้งเย็นก็ซื้อมานะ นี่ปลาร้าน้ำปลาร้า หนังยางเหลือจากที่ว่าเรารัดของเสร็จก็เอามาจ้ะ อยู่ที่นี่ใช้ได้ประโยชน์นี่ แป้งจอยเอามา ห้ากระปุกจ้ะ ก็จะซื้อมาให้ย่าด้วยไง นะวันนั้นย่าแกไปเดินหา มันแกนั่นจอยได้ถือมาให้แกเพื่อนๆนะกลับมาทีนี้จะเปิดไอ้นี่ จะเปิดไอ้ตัวนี้จ้ะนะ รีวิวอะไรอาจจะไม่ละเอียดหรอกเพื่อนๆก็ให้ดูแค่ว่าได้อะไรมา อันนี้ก็คือส่งที่ส่งมาก่อนเนี่ย คือ พนักงานที่ไปรษณีย์เขาจะเช็คนะเพื่อนๆนะว่าเราส่งอะไรไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆว่าเราส่งอะไรมาอย่างเงี้ยเขาจะห้ามว่าอันไหนไม่ให้ส่งและอันไหนที่ส่งได้นะ ไม่ใช่ว่าเราจะส่ง ทุกอย่าง มาในนี้ได้นะ เขาจะมีกฎของเขาอยู่จ้ะ แล้วก็จะส่งเท่าที่ว่าเขาให้ส่งนั่นแหละเพราะว่าเขาเป็นคนแพ็คให้จอยเพื่อนๆคือเขาเป็นคนจับใส่กล่องให้จอยอะนะ เขาเป็นคนยัดใส่กล่องให้เรา ชั่งน้ำหนักให้เราเงี้ย แล้วถ้าอันไหนที่เขาห้ามเราก็ต้องเอาคืนเหมือนปลาร้าสับ ส่งมาไม่ได้ทรีทเมนต์ใส่ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ใส่ไม่ได้จ้ะนะ ส่งมาไม่ได้ทางไปรษณีย์เขาห้าม เขามีกฎเยอะจ้ะเดี๋ยวนี้กฎเยอะ เปิดก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อ แล้วทีนี้น้องเขาทำอย่างเงี้ยทีนี้มันเหมือนกับว่า มันหอมให้จอยไม่ดีไงจอยก็เลยเอาสลัดเทปที่จอยเตรียมไปด้วยพันอีกรอบจ้ะเพื่อไม่ให้กลิ่นมันออก อันนี้จอยก็ซื้อส่งมาเองจ้ะ เพื่อนๆนะ ซื้อส่งมาเอง เด้อ อันนี้ที่จอยซื้อส่งมาเองนะเพื่อนๆปลาหมึกจ้ะ ปลาหมึกแห้ง พริกแห้ง ที่ซื้อมาเนาะ ปลาหมึกแห้งจ้า ขนม สั่งเอ้นี่ขนมไอ้กายาศาสตร์จ้า นี่ จอยก็ซื้อมา สั่ง ส่งกายาศาสตร์มาพร้อมจ้ะอยากกินไง นี่ แล้วก็ขนมเปี๊ยะจ้ะ ที่แรกว่าจะซื้อกินเองที่โรงแรมจ้ะ นะ พอดีไม่ได้กินก็เลยส่งมาเลย ขนมเปี๊ยะ พริกป่นจ้ะ นี่ พริกป่นจอยซื้อมาสองห่อ พริกป่นจอยซื้อมาสองห่อจ้ะนะ เก็บเอาไว้กิน ปลาหมึกจ้ะ ส่วนใหญ่จะปลาหมึกเพื่อนๆ ส่วนใหญ่จะปลาหมึกกับปลาแห้งในเนี้ย แล้วก็เมล็ดพันธุ์ผักจ้ะนะ นี่ เมล็ดพันธุ์ผักจ้ะ ตราสอนแดง ก็จะมีมะเขือไข่เต่าจ้ะ มะเขือม่วงหยดแก้วอะจ้ะ แล้วก็อะไรนะ ผักบุ้ง ไปหาไอ้มะระมันไม่มีจ้ะ แล้วก็ใบแมงลัก ใบโหระพา ใบกะเพราจ้ะที่ได้มานะ เพราะมะเขือคางกบจอยก็ยังเยอะอยู่จ้ะ แล้วมะระจอยมันไม่มี มันมีแต่มะระขี้นกจอยเลยไม่เอาเนาะ นี่ แล้วก็อันนี้ก็คือปลาจ้ะ อันนี้หนักหน่อย หลายโลอยู่มั้งนี่ อันนี้ทิ้งก่อน อันนี้ก็ปลาจ้ะ มันเยอะเพื่อนๆ ซื้อไว้กินเพราะว่าจอยไม่ได้ไปเมืองไทยบ่อยๆเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ 5-6 ปีจ้ะเนี่ย จอยถึงได้ไปนะเพื่อนๆนะ 5 ปีกว่า เกือบ 6 ปีจ้ะ จอยไปจอยก็เลยเอามาเยอะๆ ส่งมาเองด้วย หิ้วมาไม่ได้ก็ส่งมาจ้ะ เพราะว่าจอยไม่ได้มีโอกาสกลับไปทุกปีไง จอยก็นานๆที ถ้าใครติดตามจอยก็จะรู้นะว่าจอยไม่ได้บินไปเมืองไทยบ่อย นานๆทีจอยจะบินจ้ะ นี่ ปลาไอ้นี่ ปลาแห้ง ของพวกนี้ไม่ต้องเสียว่ามันจะขึ้นราจ้ะ ใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้ จอยใส่ในช่องแช่แข็งไว้กินเป็นปีจ้ะ เนี่ย กลิ่นเนี่ยโหสุดยอดเพื่อนๆเลย อลังการ งานเหม็นเพื่อนๆ แต่สามีจอยดีอะ เขาไม่ได้หวงว่าจอยจะต้องกินอะไรยังไง เพื่อนๆอยากกินอะไรก็กินอย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ อันนี้ปลาหมึกจอยก็ห่อมาอย่างดี หลาย สองซ้อนนั่นเนี่ยเพื่อนๆ นี่ นี่ สองซ้อนสามซ้อน ปลาหมึกหอมกลิ่นละมุนชื่นใจ อันนี้ก็ห่อหลายรอบจ้ะ เนี่ย ปลาหมึก ปลาหมึก แล้วก็ปลาหวานนี่ ปลาหวานไอ้โรยงานี่ สี่แพ็คจ้ะนะ สี่แพ็ค แต่ปลาหมึกนี่เยอะอยู่ อยากกินไง ซื้อมาก็ไม่เสียหายจ้ะ ต้องแช่แข็งจ้ะ ใส่ไว้ นี่ อันนี้มันเยอะนะเพื่อนๆ แต่ว่าจอยกดให้มันเหลือนิด กดให้ลมมันออก มันเลยเป็นแค่นี้จ้ะ เนี่ย นี่ อันนี้ตัวน้อยเล็กๆจ้ะ เนี่ย หอม อันนี้ก็ เนี่ย ปลาโรยงา เนี่ยจ้ะ เห็นไหมนี่ นี่ โอ้ย หอม หอม <laughs> สำหรับเราหอมเนาะ แต่สำหรับผัวเรานี่คือแบบเหม็นนะเพื่อนๆ อันนี้โซนขนม โซนพริกแกง ปลาร้าสับ เนี่ยจ้ะ นี่ก็พริก พริกจอยก็ซื้อมาครึ่งโลเอาไว้กิน ซื้อที่นี่มันแพงไง แล้วมันไม่ค่อยเผ็ดนะ นี่ น้ำปลาร้าเนี่ยไงที่จอยซื้อมา เอ้า ร่วงทำไมล่ะ กองกันอย่างเงี้ย นี่จ้ะ อุ้ย หลายถุงจอยทำนะเพื่อนๆ อ่ะ หนังยาง กลัวมันแตกไง ใส่ในกระเป๋าเดินทางอะจ้ะ กลัวมันแตก จอยก็เลยแบบอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ยัดยัดยัดใส่อย่างเงี้ยเลย นี่จ้ะ มันก็แล้วแต่ดวงคนนะ ใครขนมาก็ระวังระวังกันนะจ๊ะ แล้วแต่ดวงคน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีดวงเหมือนกันที่ผ่าน จอยก็ถึงจะบอกเอาไว้ไง เห็นจอย อย่าเอา เพื่อนๆก็ไม่ต้องทำตามจอยหรอก จอยก็ให้ดูแค่จอยผ่านไง ดวงจอย เมื่อก่อนก็เคยโดนตรวจนั่นแหละจ้ะนะ แต่เขาก็ไม่ได้เอาของจอยทิ้งหรอกนะ สมัยก่อนอะ เนี่ยจ้ะนะ มะม่วง อันนี้จะเก็บไว้ทำให้ลูกกิน อันนี้มันสุกแล้วจ้ะ จอยจะทำข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้มะม่วงเขียวเสวยจ้ะ จอยชอบ อันนี้ก็จะทำให้สามีและลูก พริกไทย แจ่วบองจ้ะนี่ แจ่วบอง ปลาหมึกจ้ะ ปลาหมึก ปลาแห้ง นี่ก็ปลาหมึกจ้ะนะ ปลาหมึก ปลาแห้ง พริก น้ำปลาร้าจ้ะ แป้ง เมล็ดพันธุ์ผัก นี่ปลาจ้ะ ปลาแห้งเนาะ พริกแห้ง ปลาหมึก โซนนี้จะเป็นพวกปลา โซนนี้ก็ปลาดุกร้าจ้ะนะ อันนี้ปลาดุกร้า อันนี้ก็แกงไตปลาจ้ะเนี่ย ไตปลาแห้งพร้อมกิน อันนี้น้องเล็กให้น้องสาวซื้อส่งมาให้จ้ะ เอามาให้ถึงที่นั่นแหละเพื่อนๆ อันนี้ก็น้ำยาขนมจีนปักษ์ใต้จ้ะ มะขามเปียก ก๋วยเตี๋ยวเรือรส มะพร้าวแก้วจ้ะนี่ แล้วก็ขนมต่างๆจ้ะนี่ พวกขนม พวกกระยาสารท อันนี้ก็กระยาสารทเนาะ นี่ก็ขนมคล้ายๆป๊อกกี้ แต่ไม่ใช่ป๊อกกี้จ้ะนะ ไม่ใช่จ้ะ ผ้าเย็น ฝอยทอง นี่ฝอยทองที่จอยซื้อที่สยามพารากอนเพื่อนๆ แตกเลย แล้วก็สะตอจ้ะ นี่สะตอ นี่ก็ อันนี้แหละ ฝอยทอง อันนี้จะซื้อมาฝากญาติผู้ใหญ่จ้ะนะ ญาติผู้ใหญ่ของสามี ก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ